สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นเพื่อนๆชาว YouTube ช่องส.เจริญพัฒนาค่ะ
โอ้มืดเลย <laughs> กี่โมงแล้ว
มืดนะ6 โมง
โอ้6 โมงแล้วได้พี่น้อง
ภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัด
วันนี้ มา ทำ นิดหน่อยนะ
จ้ะ
วันนี้เราทำนานไหมไม่ค่อยนานเท่าไหร่เนาะ ไปตลาดบ้างไปอะไรบ้าง
ซื้อสายพาน
ในพรุ่งนี้ก็วันเกิดแล้ว
<laughs> วันนี้มันเกิดหยุดงาน
หยุดแล้วหยุดหนึ่งวันนะ
ถูกต้อง
หยุดไปเที่ยว
หยุดพาเมียไปเที่ยวไง
เฮ้
แต่วันเกิดเจ้าของอะเลยต้องพาเมียไป
อันนี้ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าผมทำลูกเตะต้องใส่เส้นเดียวนะครับ
<laughs>
เส้นเดียวก็เสียวได้เย้ ทำเส้นเดียว ถ้าสายพานเราซื้อมาเบอร์69เมื่อกี้นี่พอดีเลย
อันนี้68
68อันนี้ก็จะสั้นไปหนึ่งก็เราใส่ร่องนี้ก็ร่องนี้
ก็เขาบอกแล้วเอา16 19 แล้ว
ถ้า 69ก็จะมาใส่ร่องนี้แล้วก็ยิงไปนี่ ไม่แต่ถ้าเกิด6แต่มันใส่2เส้นเลยนะถ้าลูกเตะ2ตัวมาก็ใส่2เส้นได้เลย ก็อีกร่องหนึ่งก็อยู่บน
ลองดูก่อน เทส
อันนี้ลองเซตดูก่อนแต่สายพานนี่เป็นสายพานฟันนะครับ ยี่ห้อก็ธรรมดาธรรมดา <laughs> ไม่มีเป็นดงวินโดว์อะไรนะ ธรรมดาส่วนสายพานตัวนี้ก็ ผมใส่แบบหย่อนนะผมจะใส่ลูกเตะนะครับ ไม่รู้ติดเครื่องอะไรไม่รู้มันจะหมุนเลยไหมนี่ผมว่า
<laughs>
น่าจะไม่หมุนแล้วเนาะไอ้ที่นะ
ไม่หมุนล้อมันหย่อนเด้อ
มันหย่อนอยู่ดิ ตอนนี้วอลเล่ผมใส่ มาแบบซีไปดูไปหน่อยเจ๊เขียว
มันจะมองเห็นไหมล่ะลูกพี่
เนี่ยใส่ตอนนี้ก็เป็น2ร่องนะครับ
หม้อแบตก็ไม่ได้มา
มืดตื้อเลยฮะมืดก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็น2ร่องนะครับนี่ทั้งหมดตอนนี้4ร่องแต่ผมจะใส่แค่ เส้นเดียวเส้นเดียวทั้งหมดเลยตอนนี้ก็เส้นหนึ่งนะ
จ้ะ
แต่เดี๋ยวผมจะทำคืนนี้เลยนะครับชุดตรงนี้ แล้วสายพานตามจริงผมทำไม่ทันนะเจ๊เขียวระยาวระยาวไปตลาดนะ ผมก็เลยทำไม่ทันเลยผมจะเอา มอเล่3ร่องตัวนี้แหละใส่ เลือกได้ใส่ไปเส้นหนึ่งแล้วก็อีก2ร่องก็เอาไว้เทียบหาตัวนู้น ผมทำเผื่ออนาคตไปว่าใส่2เส้น2เส้นอะไรอย่างนี้ ความคิดผมว่ามันไม่น่าจะหนักนะปากความคิดผมนะครับนั่นแหละ อาจจะไม่หนักสำหรับเกี่ยวอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
เพราะว่ามันมีแค่ชุดคอกับชุด ไอตัว เกาะขึ้น
นั่นแหละ
ถ้ารถเกี่ยวก็มีตัวยักษ์ตะไคร้เกลียวออกเกอร์ โซ่คอแล้วก็ ดาวหนวดกุ้งอ่ะตัวเกาะขึ้น ดาวก็หลายอย่าง4อย่างเนาะ
จ้ะ
แต่ตอนนี้มีแค่2อย่าง ก็ ขาดเราใส่แค่2เส้นก็ยังไปไหวเนาะ
ใช่แล้ว
2เส้น ขาดบางเจ้าใส่เส้นเดียวก็ยังไหวเนาะ
อืม
แต่อันนี้ผมใส่ อย่างละเส้นก่อนเพราะว่าอะไรผมมีแค่นี้นะครับ ลูกเตะก็มีแค่อย่างละร่องนะครับเนี่ยอย่างละร่องแต่อย่างตัวนู้นก็หนึ่งเสียแล้ว อันนี้ก็แบบร่องเรียบ ร่องเรียบนี่ ส่วนแบบนี้ก็มีแต่ นี่เลย
อืม
<laughs> แบบนี้เป็น ร่องเรียบเอาไว้เตะ ตัวนั่นเลยครับเนี่ย ก็มีแต่แบบนี้นะพี่น้องนะ อันนี้คือทำตามของเลยนะครับ นั่นแหละผมทำตามของด้วย ไม่รู้ว่า รอบมันจะเร็วหรือว่ามันจะช้าจะอะไรยังไงผมก็ จะลองดูนะครับจะเร่งเครื่องดูสักหน่อยแล้วก็ปั่นอันนี้ดูนะครับเดี๋ยว จะเอานิ้วแหย่อย่างนี้เลย <laughs> นี่อุปกรณ์เสริมนะนี่ เด้ออุปกรณ์ของผมนี่พี่น้องนี่ผมแหย่อย่างนี้เลยนะ นี่ผมแหย่อย่างนี้เลยนะ ก็สมัยตอนรถเกี่ยวผมเนี่ยตอนมันติดคออะไรสายพานหย่อนอ๋ออะไรนะ ข้าวขึ้นนั่นนะ
อืม
ท่อข้าวดีนะมันหย่อนสายพานหย่อนเนี่ยเอาเหล็กได้ปุ๊บแย่เลยงัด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 เลย <laughs> อันตรายหย่อน เดี๋ยวผมจะเอาเหล็กดีๆดีกว่าไม่ยัด อันนี้ก็ที่ยกคอนะ
อืม
คลิปก่อนอาจจะได้เห็นแล้วนะเนี่ย ระบบยกคอของผมนะจิกจักจิกจักตรงนี้เลย <laughs> อันนี้ผมทำแค่ทดลองยกเฉย
ชนตักวัน
แต่ตอนนี้ก็อยู่ฝั่งโน้นแหละเดี๋ยวผมก็จะยกจิกจักจิกจักด่วน เดี๋ยวกินน้ำก่อนแป๊บหนึ่งฮะ
อืม
โอเคครับได้เวลาลองละ คออาจจะไม่ได้ยกตู้อาจจะไม่ได้หมุนนะครับ แค่ ทดสอบไปเฉย นี่คู่แบตเหมือนเดิมนะ นู
เอาพัดลม
ทำไมไฟดับเลย
เดินเตะสายหรือเปล่า
ไหนโครบนี่นะ6บวกติดเลยติดเนี่ยมีอะไรไหม
จ้ะ เดี๋ยวนะมองก่อนโอเค
ติดเลย เห็นไหมพี่น้อง หมุนแล้วหมุนแล้ว
เดี๋ยวไป ไม่เอ้ย
เนี่ยเอาออกกัน หมุนแล้วพี่น้อง ได้บานไม่ตกเนาะไม่ตกหรอก
จ้ะ นะ
ลองแค่ดู
จ้ะ
โอ้หมุนเร็ว
<laughs>
หมุนเร็วไปพี่น้อง
ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวไป โอ้เร็วเร็วไปแท้ เร็วโพด เร็วแท้
เร็วเกิน
เออเร็วจน เร็วโพด
เราเหยียบสายแล้ว
เร็ว
ขนาดยังไม่ได้เร่งเครื่องนั่นนี่
ก็นั่นแหละ
อะไร
มันเร็วมันต้องเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
ช้าช้ากว่านี้ ไอ้ยังลองดูหน่อย
ฮะ เร็วเกิน
เร็วไป
เร็วโพด
หมุนเร็วเกิน
ต้องทำยังไงล่ะคะเนี่ย
แค่ทดรอบให้มัน ช้าๆ เราเปลี่ยนมาเลยให้มันใหญ่ก็ได้ตัวนี้
อืม
ก็ได้เกี่ยวแต่มันจะไอ้นี่ไปเกี่ยวแต่มันจะอะไรนะ ช้า ก็เห็นตัวนี้มันเล็กแล้วนะ
ที่ไหนได้
โยยกระเดา วิ่งปานจรวดเลยตัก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  เร็วจัด
เร็วเกิน เร็วยิ่งกว่าสายพานโรงงานอีกเนี่ย
ยังไม่เร่งเครื่องนะเนี่ย เร่งเครื่องจะขนาดไหนนะ
เออ
มันเครื่องหมุนนี่โอ้โหฟางเลยจากนั้นมา <laughs> ติ้ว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 เลย
ฟางนี่โกยไม่ทันอ่ะหมุนเร็วโพดไหม
เร็วเกิน เดี๋ยวจะเพิ่ม โมเล่ตัวนี้มันใหญ่ให้มันช้า มันจะได้เบากว่านี้ ดีแล้วซื้อสายพานมาเส้นเดียว ก็ซื้อมาหลายเส้นนี่จบเลย
อืม
อวสาน ตัวนี้โมเล่นี้มีอยู่ เอาขนาดนี้แหละ
อืม
ใส่เบอร์นี้แต่ว่าตัวนี้จะ เพิ่ม เป็นเท่าไหร่ดี ตัวนี้กี่นิ้ว4 นิ้ว5 นิ้วบอ เดี๋ยววัดดูก่อน โมเล่นี่กี่นิ้วนอ5 นิ้วนะครับโมเล่นี่5 นิ้ว ถ้าเพิ่มเป็น7 นิ้ว 7 นิ้วมันยังจะเร็วอยู่ไหม โอ้7 นิ้ว8 นิ้วมี8 นิ้วไหมนะเดี๋ยว ไปดูมอเล่เราก่อนมา ตัวนี้กี่นิ้ว7 นิ้ว7 นิ้ว ตัวนี้กี่นิ้วเนี่ย
ตัวนู้นล่ะพ่อน่ะ
8 นิ้วได้ตัว8 นิ้วใส่เนาะ
ฮะ
เอาตัว8 นิ้วใส่ไหม
มันไม่นั่นไปนี่จ้ะ
8 นิ้วใส่ น็อตจิกก็ไม่ได้
7 นิ้ว
7 นิ้ว7 นิ้วกำลังสวยแต่ว่ากลัวรอบมันจะ
จัดไป
เร็วไหมล่ะ ขาดยังไม่เร่งเครื่องเนาะ
หมุนจนเมื่อกี้
หมุนยินเอา โอ้โห
<laughs> นี่ถ้าเอาเนเปียเข้าไปนี่ให้ตัดเนี่ยตัดได้เนี่ยหมุนเร็วโพด
นิ้วเลย ถ้าเราทด ตัวนี้ตัวเบอร์7เอาตัวร่องเดียวใส่ก็ได้ตัวนี้แตกไหมเนี่ย ยังดีอยู่ไม่มีปัญหานะ ตัวนี้ก็รถจิกเกอร์เบอร์12
ดูไหม แตกไหมมีแตกไหม
ไม่มีสวยสวย โอเคเลยดูไม่มีรอยแตกเลย ตัวนี้ตัว7 นิ้วเอาร่องเดียวใส่ก็ได้นะ นี่7 นิ้ว ตัวนั้นมันตัว5 นิ้ว มันกระจายประมาณ4 รอบใช่ไหม4 รอบหรือ2 รอบอ่ะ2 รอบ ช้ากว่า2 รอบ มันจะได้ไหมเนี่ยมันจะ สองช้ากว่า3 รอบก็ได้ ใจจริงอยากได้8 นิ้วใส่อะแต่8 นิ้วมันไม่มีร่องเดียวดูที่นู้น
ที่ไหน
ที่นู้นน่าจะมีบ่นี่
เบอร์ยัง
เบอร์9หรือเปล่าเนี่ย
เออ 9
นี่เบอร์9ไปใส่ไหม มันได้ช้าเลยเนาะ
9เลยนะมีเบอร์8อีกไหมล่ะ สำรองหาไป
น่าจะไม่มี
ไว้เทสฝั่งนู้นล่ะ ฝั่งทางนู้นมีไหมนะ ฝั่งถูทางนู้น
ตัวนั้นก็เบอร์ใหญ่ ถ้าได้เบอร์นี้ใส่มันไม่ค่อยตึงไงตัวปั๊มเลยนะ
ว่าอะไรไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
นั่นน่ะอันนี้นั่นนั่นนั่น นู่นน่ะนู่นน่ะเบอร์อะไร7หรือเปล่า
ตัวนี้ก็รูใหญ่นี่รูนี่รูเปล่าเนี่ยมันใหญ่
อ๋อ
นิ้วครึ่งตัวนี้ก็เปล่านิ้วครึ่ง
โอเคเบอร์ 9ก็ได้
เปล่านิ้ว 2ให้ลองดูตัว9ลองจะเอา9 นิ้วไปใส่ดู มันมีตัวให้เลือกอยู่9 นิ้วกับ7 นิ้ว
ให้สายพานได้ล่ะนี่
สายพานนี่ไง
เบอร์อะไร
นี่เยอะแยะนี่ให้ FC ดูดิ <laughs> สายพานนี่เยอะเลย
มันเบอร์อะไรพ่อจะได้หาไปเตรียม อันนั้นเบอร์69ยังว่าต้องเพิ่มไปประมาณกี่
โอ้
ว่ะ จะนับ
ใหญ่ไหมล่ะ หมุนไว จะเบอร์7ใส่ก่อนนะ
ลองดูก่อนก็ได้สายพานไม่เยอะเตอะ ถ้าเบอร์7มันไม่คือก็ใส่9
ถ้าเบอร์7มันยังเร็วไปนะก็ใส่เบอร์9โมเล่เราก็หลายตัวอยู่ <laughs> แล้ว7 นิ้ว7 นิ้ว งวดก่อน ไอ้เบอร์5อันนี้เบอร์7เบอร์7เดี๋ยวจะมาลองปั่นด้วยนะผมจะติดเครื่องก่อน ได้
เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวมาลุ้นว่ารอบนี้ยังมันจะยังเร็วอยู่ไหม
ไอ้เล็กนิดเดียว
เลขอะ
เล็กไม่เยอะ
<laughs> โอ้ ยังถือว่าเร็วอยู่ ยังถือว่าเร็วอยู่ ใส่9ดูไหม ใส่9ดู เดี๋ยวจะ
ยังเร็วอีก
ต้องเบอร์9แล้วแหละ
เบอร์9ห้องเบอร์9นี่ห้องเบอร์9หรือเปล่านะ
<laughs>
มารอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายแล้ว
รอบนี้ใส่เป็นเบอร์
เบอร์กระมัด
9
เบอร์9นะครับ ครับเบอร์9ครับเบอร์9 9 นิ้ว9 นิ้ว
ใส่เป็น9 นิ้ว จากที่ตอนแรกใส่เท่าไหร่นะ5 นิ้ว
5 นิ้ว
5มา7
7
7มา9
7มา9โอ้ย ดูซิจะเป็นยังไง ในนัดจิก รับยากไหมเนี่ย เสร็จเรียบร้อย ลองครั้งที่เท่าไหร่เนี่ย ที่3ที่ 4โอเคอะ
3ที่4แล้วเนี่ย หวังว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย <laughs> อ่ะ อ่ะไฟดับ ไฟดับ ไฟดับ
การปิด
ฮะ เออ ว้า เร็วแท้ เร็ว
เร็วไหม
เร็วดิ ตอนเร่งเครื่องไปอ่ะ
เร่งเครื่องไหม
อืม
สายพานปิดเลย
อืม ทำ
เร็วไปอีก
เออ
ก็เร็วเลย
ตอนเร่งเครื่องอะหมุนอย่างเร็วเลย
มันห่อเลย
อืม
เอ๊ะทำไมมันเร็วจัง เร็วเกินนะ
ใช่ เวลาเร่งเครื่องอะ ต้องใส่ใหญ่กว่านี้
บอกขยายกว่านี้ก็ต้อง ทำขานี่ไหม
อืม
นี่เบอร์อะไรเบอร์9
9
เบอร์10พอดีมั้ง
10 10 12
ลูก12ใหญ่เลยไม่ได้นะเบอร์10นี่
ขนาด9นี่เร็วมากเลยนะ ตอนเวลาเร่งเครื่อง
ขนาดนี้แล้วเวลาใช้งานจริงมันก็ไม่นั่นเนาะ เวลาใช้งานจริงไปเทพช้าเนาะ
ก็ลองใส่9แล้วอัดดูไหมล่ะ ใส่9แล้วอัดดู
ใส่10ก็ได้ลูก10ก็ได้หาซื้อลูก10มาใส่ หาซื้อ10นิ้วมาใส่ตัวนี้
อืม
ซื้อที่ไหนมีวะ <laughs> 10 นิ้วที่กระสังมีบ่
สั่งมีนี่อะไร
ไม่รู้ต้องซื้อสายพานไหมต้องทำขานี่ไหมนะ
ใช่
ขาที่ต้องเอาขึ้นอีก ตัวล่างอะไรแต่ตัวนี้มันกดลงเยอะไงเพราะว่ามัน
อืม
สายพานมันกลับไม่ทันมันใกล้เกิน
อืม
มันก็มาห่างขนาดนี้ แล้วก็ยกขึ้นอีก
อืม
เพราะว่ามาเล่มันใหญ่ แต่
อืม
กำลังอ่ะ มาถึงว่าเรื่องกำลังฉุดมันอ่ะ
อืม
เส้นเดียวก็ไหวเนาะสบายสบายเลย
ไว้อยู่
เพราะว่าตัวนี้มันใหญ่เนาะมันใหญ่แล้วมันตัวนี้มันเล็กโอ้
จ้ะ
เบาวิวเลยอันนี้ ไม่หนักพวกนี่หรอก สบายแล้ววิว
อืม
ก็เหลือพรุ่งนี้จะไปซื้อมะเล่มาใส่นะ10 นิ้ว
จ้ะ
แล้วก็ใส่พาน
อุ้ยตรงนั้นไม่มีแล้วป่ะ
ก็
นนแดง
ไม่มีแล้ว ก็ไม่ค่อยขายอะไรแล้ว
เออ
ซื้อมา10 นิ้วก็จบเลย
กระสังจะมีนี่
มีอยู่10 นิ้ว แล้วก็ ทำขาตัวนี้ใหม่
จ้ะ
เฉียงมานี่ แล้วตอนใส่ลูกเล็กลูกอะไรมันไม่ปิ้นพอนี่ใส่ลูกนี้จังหวะตัวนี้มันสั้นอ่ะ
นั่น
มันสั้นแล้วสายพานมันกลับไม่ทันแล้วมันก็เลยปิ้น
อืม
ไม่เป็นไรแล้วไม่ซีเรียสเลย
มันชิดไป
สายพานเพิ่มอีกประมาณ ไม่รู้นี่เบอร์อะไรอะ เบอร์อะไร
มันมีอยู่ไอ้เพิ่มกว่านี้มันมีอยู่เนี่ย
มาเล่นะ
มันไม่ใช่พานอ่ะ
สายพาน
เออ
มีอยู่ใช่ไหม
มีอยู่
มีก็ไม่ต้องซื้อ
ฟันนะไอ้แบบฟันนะมีอยู่ดิใหญ่กว่าตัวนี้อีก
นั่นแหละ
ถ้าเป็นเบอร์10น่าจะพอดีเลยดูไปแล้ว
เบอร์10เบอร์10สรุปว่าวันนี้ยังเร็วอยู่นะครับ
อืม
<laughs> เร็วอยู่เดี๋ยวผมไปซื้อลูก10มาใส่ ไม่ลูก11นี่ลูก11มีที่ไหนนะมีแต่ลูก12นะ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ